สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ช่อง Ta Sarawut นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตหน่วยงานของบริษัท การ์ดฟอร์ซนะครับ ในส่วนของบริษัท ASM นะครับ ผมก็ได้แจ้งไปแล้วนะครับในคลิปที่แล้วนะ ใครสนใจหน่วยงานของบริษัท ASM ก็ให้กลับไปดูคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมได้ลงไว้ในช่องของผมนะครับ ก็คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตหน่วยงานรปภนะครับของบริษัทการ์ดฟอร์ซนะครับผมทั้งหมด แปดสิบ หน่วยงานนะครับทั่วกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลเลยนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูหน่วยงานแรกกันเลยนะครับ ก็ หน่วยงานแรกนะครับอยู่ที่อาคารชุด แอสปาย นะครับ แอสปาย ที่ปากน้ำนะรับเพิ่ม สอง คนนะครับหน่วยงานสำโรงนะครับรับเพิ่ม สอง คนนะอยู่ถนนเทพรัตน์นะครับบางนานะรับเพิ่ม หนึ่ง คน อยู่ถนนสัมภาวุธรับเพิ่ม สอง คนนะครับ ถนนสัมภาวุธรับเพิ่มอีก หนึ่ง คนนะครับเป็น งานคอนโดนะครับถนนเทพรักษ์บางบ่อนะครับรับเพิ่ม สอง คนนะครับบริษัทสีไทยนะแล้วก็นิคมอุตสาหกรรมบางปูนะครับรับเพิ่ม หนึ่ง คนนะครับอยู่บริษัทชไนเดอร์นะครับผมอ่าแล้วก็หน่วยงานที่ปากน้ำรับเพิ่ม หนึ่ง คนนะครับ อ่าหน่วยงานที่ถนนเทพรัตน์รับเพิ่มอีก สอง คนนะอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมบางปูรับเพิ่ม สอง คน ถนนเทพรักษ์บางบ่อรับเพิ่มอีก หนึ่ง คนนะครับถนนท้ายบ้านรับเพิ่ม หนึ่ง คน นิคม อุตสาหกรรมบางปูรับเพิ่ม หนึ่ง คน สุขุมวิทปากน้ำรับเพิ่ม หนึ่ง คนนะครับตรงนี้เป็นนิติบุคคลยูนิโอสุขุมวิทนะครับน่าจะเป็นคอนโดนะแล้วก็บริษัทมิตซูออโต้เฮาส์นะครับอยู่ถนนปู่เจ้าสมิงพรายนะครับรับเพิ่ม หนึ่ง คนนะ ไนท์บริดจ์คอนลาดนะครับรับเพิ่มอีก หนึ่ง คนนะอยู่สุขุมวิทหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับ หน่วยงานต่อไปนะครับบริษัทวุฒิชัยนะครับอยู่ถนนเทพารักษ์บางบ่อนะรับเพิ่ม หนึ่ง คน บริษัทอินเตอร์เอเชียอยู่ถนนเทพารักษ์บางบ่อรับเพิ่ม หนึ่ง คนนะครับ อาคารชุด ไอ ดี โอ สุขุมวิทหนึ่งร้อยสิบห้านะครับรับเพิ่ม หนึ่ง คน นิคมอุตสาหกรรมบางปีบางพีนะครับรับเพิ่ม หนึ่ง คนนะอยู่บริษัทเอ็นไกไทยนะครับประตู หนึ่งสองนะ แล้วก็ บริษัทบอมบาเดียนะครับอยู่ถนนศรีนครินทร์นะครับรับเพิ่ม แปด คนนะครับบริษัทสยามทบพันหรือเปล่าเนี่ยอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมบางปูนะครับรับเพิ่ม หก คนนะครับต่อมานะ อยู่ที่ ซอยวัดบัวโรยนะครับ ประจำหน่วยงานช้อปปี้นะ รับเพิ่ม สอง คนนะครับผู้ชายนะครับผู้หญิงรับเพิ่ม สิบสาม คนนะครับ แล้วก็ Easy Money นะครับอยู่บางนานะอยู่ตรงข้ามคอนโดลุมพินีนะครับรับเพิ่ม หนึ่ง คนนะครับ อยู่ที่ฉลองกุล สามสิบเอ็ด นะครับรับเพิ่มอีก หนึ่ง คนนะครับอยู่ที่ Power Line Engineering นะครับอยู่สุขุมวิท แปดสิบเอ็ด นะครับรับเพิ่มอีก สอง คน อ่า People Society นะครับรับเพิ่มอยู่ที่สุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด อ่อนนุช สิบ นะครับรับเพิ่ม สอง คนนะครับบอมบาเดียนะครับศรีนครินทร์รับเพิ่ม สิบ คนนะครับ ไทยลามิเนตนะครับ ลามิเนตอันนี้ฟิล์มกรองแสงนะครับนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังนะครับรับเพิ่ม สาม คนนะ Mitsubishi Heavy Industry นะครับ นิคมอุตสาหกรรมลาดกระบัง สอง คนนะครับ เอส ซี ลอนะครับอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมลาดกระบัง สอง คนนะครับเออหน่วยงานที่นิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังอ่าก็มีคนติดต่อเข้ามาผมเยอะนะอ่าถ้าใครดูคลิปนี้นะครับก็ถ้าสนใจหน่วยงานไหนก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะก่อนที่จะเต็มนะครับ กูเม่พรีโมนะครับอยู่แขวงดอกไม้รับเพิ่มหนึ่งคนนะ Honda อาร์ แอนด์ ดี นะครับอยู่ร่มเกล้านะครับรับเพิ่มสองคนนะ International Bullion and Metal Broker นะครับอยู่อ่อนนุชแปดสิบแปดนะครับรับเพิ่มหนึ่งคนนะครับ โอเคต่อไปนะครับหน่วยงานโรงแรมโอเรนเตนนะครับอยู่ถนนวิทยุรับเพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับสองร้อยแปด Violet Violet Road นะครับอยู่ถนนสุขุมวิทรับเพิ่มหนึ่งคนนะครับโปโลคลับไม่มีจะต้องไม่มีคดีอาชญากรรมนะครับอยู่ถนนเพชรบุรีรับเพิ่มสองคนนะครับ เมดปาร์คฮอสพิทอลนะครับอยู่ที่ถนนพระรามสี่นะครับรับเพิ่มสามคนนะ ธนาคารทิสโก้เยาวราชนะครับอยู่ถนนเยาวราชรับเพิ่มหนึ่งคนนะครับโรงแรมแอทชินีทาวเวอร์นี่ครับอยู่ถนนสุขุมวิทรับเพิ่มหนึ่งคน โรงแรมแอมบาสเดอร์นะครับอยู่ถนนสุขุมวิทรับเพิ่มหนึ่งคน โนเบิลบีสิบเก้า อ่าไม่รับอิสลามนะครับรับอยู่ที่ถนนสุขุมวิทรับเพิ่มสองคนนะครับผู้หญิงอีกสองคนนะ Life One Village นะครับอยู่ที่ถนนสุขุมวิทรับเพิ่มหนึ่งคน คิวชิดลมนะครับอยู่ถนนชิดลมรับเพิ่มหนึ่งคน นะฮะ The Address ชิดลมนะครับอยู่ถนนชิดลมรับเพิ่มหนึ่งคน The Corner ราชเทวีอยู่ถนนราชเพราชเทวีนะครับรับเพิ่มหนึ่งคน กลุ่มสยามสินธรอยู่ถนนสุขุมวิทรับเพิ่มสามคน อ่า Ever and Boy สำนักงานถนนสุขุมวิทรับเพิ่มหนึ่งคนนะครับ The Park นะครับ อยู่ถนนพระรามสี่รับเพิ่มแปดคน สถานทูตออสเตรเลียนะครับอยู่ถนนวิทยุรับเพิ่มอีกห้าคนนะครับหน่วยงานแผ่นชิดสุดท้ายนะครับผม The Parkland ห้าสิบหกนะครับอยู่ถนนเพชรเกษมนะครับรับผู้ชายเพิ่มสามคนนะครับ ไอ ดี โอ ไอ คิว จุฬาสามย่านอยู่ถนนสามย่านนะครับรับเพิ่มสองคนเอเชียทีคถนนเจริญกรุงรับเพิ่มสามคน ลุมพินีรัชดาสาธุนะครับอยู่ที่ถนนสาธุประดิษฐ์รับเพิ่มสามคน The Address ถนนสาทรรับเพิ่มหนึ่งคน สาทรพรามถนนสาทรรับเพิ่มสองคน ร้านอาหารพลูแฟนซีคอมพาเนียนถนนสวนพลูรับเพิ่มหนึ่งคน นะฮะ Empire Tower อยู่ถนนสาทรรับเพิ่มห้าคน Parkland เพชรเกษมนะครับอยู่ถนนเพชรเกษมรับเพิ่มสองคนนี่ครับ ไอ ดี โอ ไอ คิว ไอ ดี โอ โอ คิว จุฬาสามย่านนะครับอยู่ถนนสามย่านรับเพิ่มสองคนเอเชียทีคถนนเจริญกรุงรับเพิ่มสามคน ลุมพินีเพลสรัชดาสาธุนะครับถนนรัชดารับเพิ่มสามคนผู้หญิงอีกหนึ่งคนนะครับอ่าตรงนี้เนี่ยลุมพินีเพลส ตรงนี้น่าจะเป็นงานคอนโดหรือเปล่านะครับที่รับผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงน่าจะไปลงที่เคาน์เตอร์หรือเปล่านะครับเคาน์เตอร์ต้อนรับหรือเปล่านะครับ The Address สาทร ถนนสาทรนะครับรับเพิ่มหนึ่งคน สาทรพรามนะครับอยู่ถนนสาทรรับเพิ่มสองคน อ่าศาลาแดงวันถนนสาทรรับเพิ่มสองคน คอเกตนะครับ อยู่ถนนคลองเตยนะครับรับเพิ่มสองคน ควีนพาร์คโฮเทลนะครับอยู่ถนนสาทรรับเพิ่มหนึ่งคน ลุมพินีบรมนะ ลุมพินีบรมสามสิบห้านะครับอยู่ถนนบรมราชชนนีนะครับรับเพิ่มหนึ่งคนนะ สมูทอีนะครับ อยู่ถนนตลิ่งชันรับเพิ่มหนึ่งคนผู้หญิงเฉพาะผู้หญิงนะ แล้วก็ตั้งธนสินราชพฤกษ์นะครับอยู่ถนนราชพฤกษ์รับเพิ่มหนึ่งคนอ่ะโอเคแล้วก็ในส่วนของสวัสดิการนะครับก่อนจะจบคลิปนะผมจะแจ้งในส่วนของสวัสดิการกันก่อนนะครับอ่าหลักๆเลยนะครับก็จะมีที่พักให้ฟรีหกเดือนนะแล้วก็สามารถเบิกค่าเดินทางมาสมัครงานได้นะครับกรณีที่ สมัครงานแล้วก็สัมภาษณ์ผ่านนะครับในส่วนของคดีความนะถ้าเป็นคดีใหญ่ๆเช่นลักทรัพย์ นะครับฉ้อโกงหรือว่าฆ่าคนตายพรากผู้เยาว์มันเป็นคดีใหญ่นะทางบริษัทไม่ได้รับนะครับผมทางบริษัทไม่ได้รับนะโอเคแล้วก็ในส่วนของ อ่าค่าเดินทางนะ ถ้านั่งแท็กซี่มาเนี่ยเบิกไม่ได้นะครับเพราะว่ามันไม่มีใบเสร็จนะครับเราจะต้องมีใบเสร็จเพราะว่าหลายคนก็อาจจะนั่งแบบรถไฟมานะครับนั่งรถไฟมาก็เอาใบเสร็จมายื่นนะครับ ก็เบิกได้ไม่เกินน่าจะไม่เกินห้าร้อยบาทนะครับถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็ ในส่วนของ ธนาคารนะครับจ่ายจ่ายเงินผ่านธนาคาร อะไรนะ ธนาคารอะไรวะจำไม่ได้แล้ว <laughs> โอเคถ้าในส่วนของธนาคารนะครับก็สอบถามผมมาทาง LINE อีกทีนึงเพราะว่าทางบริษัทเขาเหมือนเหมือนช่วงเปลี่ยนธนาคารอยู่ช่วงนี้นะครับ ก็จ่ายเงินเดือนนะครับเป็นวีคนะจ่ายเป็นวีคทุกวันที่สิบห้าแล้วก็สามสิบเหมือนบริษัททั่วไปเลยนะครับแล้วก็ สวัสดิการตามกฎหมายกำหนดเลยนะครับแล้วก็มีการปรับตำแหน่งและค่าจ้างตามระยะเวลาการทำงานนะครับ ก็ มีอะไรอีกอ่ะ ก็ลากิจแปดวันต่อปีนะครับ แล้วก็ในช่วงอบรมนะครับอบรมทั้งหมดสี่วันก่อนเริ่มงานนะครับก็จะมีการอบรมแต่ว่าก็จะมีการตรวจประวัติพิมพ์ลายนิ้วมือก่อนนะครับ นะฮะ อืมอบรมทั้งหมดสี่วันนะ แล้วก็มีมีค่าอบรมให้ด้วยนะถ้าจำไม่ผิดนะครับของบริษัทการ์ดฟอร์ซนะเหมือนวันละหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทหรือเปล่าสี่วันนะครับอบรมเสร็จก็เริ่มงานนะครับ แล้วก็น่าจะมีฟรีตรวจสุขภาพประจำปีนะครับเปิดบัญชีธนาคารแล้วก็บัตร เอ ที เอ็ม ฟรีนะ อืมแล้วก็ได้ค่าจ้างวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ เอ่อ วันหยุดพักผ่อนประจำวันประจำปีนะครับหกวันต่อปีนะ ก็ประมาณนี้นะครับรายละเอียดในส่วนของสวัสดิการเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่อีกส่วนหนึ่งนะครับคอยแจ้งในวันที่มาสมัครแล้วก็สัมภาษณ์อีกทีหนึ่งนะครับในช่วงอบรมเขาจะมีการปฐมนิเทศก่อนนะครับเขาจะแจ้งหมดเลยนะครับว่า ค่าแรงหน่วยงานนี้เท่าไหร่นะครับสวัสดิการเป็นยังไงบ้างนะครับถ้าเราต้องการสอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็สามารถยกมือถามได้นะครับใน วันที่เรามาอบรมปฐมนิเทศนะครับที่บริษัทนะโอเคถ้าใครสนใจหน่วยงานของบริษัทการ์ดฟอร์ซนะครับหน่วยงานไหนนะก็พิมพ์แจ้งผมเข้ามาทาง LINE นะครับหรือถ้าพี่ๆคนไหนจำไม่ได้นะครับโอ้ไม่รู้ว่าจะลงหน่วยงานไหนหน่วยงานแม่งเยอะเกินนะครับอุ้ย อาจจะใช้คำไม่ไพเราะนะครับมันหลุดหลุดปากออกไปเองนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับก็ถ้าใครสนใจหน่วยงานไหนถ้าคิดว่าหน่วยงานมันเยอะเกินนะครับเลือกไม่ถูกก็สามารถเข้ามาดูหน่วยงานที่บริษัทได้นะครับเลือกลงได้เลยนะครับว่าจะลงหน่วยงานไหนนะครับ ก็ โอเคเดี๋ยวยังไง ก็ถ้าใครสนใจหน่วยงานไหนนะครับก็ ให้แอดไลน์เข้ามานะครับใส่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก สี่ เก้า สี่ เก้า เก้า สี่ นะครับใส่เบอร์ผมลงในช่อง ไอ ดี ไลน์ นะครับถ้าใส่ตรงช่องเบอร์โทร ไลน์ จะไม่ขึ้นนะครับใส่ลงในช่อง ไอ ดี ไลน์ จะส่งสติ๊กเกอร์หรือว่าส่งข้อความมานะครับติดต่อสมัครงานรปภ.ครับนะครับเดี๋ยวผมจะส่งแบบสอบถามให้นะครับแบบสอบถามก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ให้แจ้งชื่อนามสกุลอายุน้ำหนักส่วนสูงวุฒิการศึกษาแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ให้ผมทางไลน์นะครับใครมีรอยสักก็ให้ส่งรูปรอยสักนอกร่มผ้ามาให้ผมนะครับรอยสักในร่มผ้าไม่ต้องส่งมานะครับส่งมาเฉพาะรูปรอยสักนอกร่มผ้านะครับใครเคยมีคดีความมานะครับก็ให้แจ้งผมมาทางไลน์นะครับเพราะว่าจะต้องใช้เอกสารใบสิ้นสุดคดีนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ สมองมาอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ใกล้ถึงเวลาไปวัดละนะครับผมจะต้องไปวัดทุกวันนะครับ เอ่อ ก็ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้คดีใหญ่ๆก็ไม่ได้รับนะครับอย่างเช่นคดีฆ่าคนตายพรากผู้เยาว์นะครับผมคดีลักทรัพย์อะไรแบบนี้ทางบริษัทไม่ได้รับนะเพราะว่างานของเรามันเป็นงานรักษาความปลอดภัยนะครับจะมีคดีพวกนี้ไม่ได้นะครับ ก็ใครที่ เคยประสบอุบัติเหตุหนักๆมานะครับก็ให้แจ้งผมมาทาง LINE นะครับเพราะว่าอาจจะยกของหนักไม่ได้หรือว่ามีโรคประจำตัวนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจหน่วยงานของบริษัท ASM หรือ guardforce ก็แจ้งผมมาทาง LINE ได้เลยนะครับก็สวัสดิการตามกฎหมายกำหนดเลยนะครับ บริษัท ASM กับบริษัท guardforce เนี่ยก็จะต่างกัน จุดเดียวเลยนะครับนอกนั้นก็เหมือนกันหมดนะครับในส่วนของค่าแรงทุกหน่วยงานนะเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทนะครับผมเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทก็อาจจะมีห้าร้อยสิบบาทห้าร้อยสิบห้าบาทห้าร้อยห้าสิบบาท หรือห้าร้อยแปดสิบบาทก็ตามหน่วยงานกันไปนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครสนใจหน่วยงานไหนก็ให้แจ้งผมมาทาง LINE ได้เลยนะครับใส่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก สี่ เก้า สี่ เก้า เก้า สี่ นะครับใส่เบอร์ผมลงในช่อง ไอ ดี LINE นะครับถ้าใส่ตรงช่อง <laughs> ขอโทษทีถ้าใส่ตรงช่องเบอร์โทร LINE จะไม่ขึ้นนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้พี่ๆทุกคนได้งานเร็วๆนะครับขอให้เจอนายจ้างที่ดีขอให้ได้ทำงานกับบริษัทที่ดีๆนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญเลยนะครับก็ขอให้เจอเพื่อนร่วมงานที่ดีนะครับเพื่อนร่วมห้องรูมเมทที่ดีนะครับโอเคขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่ดูคลิปนี้นะครับขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับขอให้อ่า พอแล้วขอให้พอแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตหน่วยงานเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ผม Ta Sarawut ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย